เมนูของเราวันนี้คือแจ่วฮ้อน หรือว่าทางภาคกลางเรียกว่าจิ้มจุ่มนั่นเอง
แจ่วฮ้อน อื
อ่
นะ
ม
า
ขั้นตอนง่ายๆเลยครับ หมักเนื้อทำน้ำจิ้ม พี่เอ็ดดี้หลับตาทำก็ทำได้แต่จะหก
จริงเหรอครับ
พนมรุ้งภูมิใจเสนอ
เตรียมยาเรียบร้อยแล้วค่ะ รับรองเลยค่ะว่าพรุ่งนี้ไม่มีใครไปทำงานได้แน่นอน
น้องขอชาม
ได้ค่ะรอสักครู่นะคะ เรียบร้อยค่ะ ทานให้อร่อยนะคะเดี๋ยวนี้เก็บให้ค่ะ รับรองไปทำงานไม่ได้แน่นอน
เออน้อง
คะ
ถามนิดนึงคือน้องใส่อะไรลงไปหรือเปล่ากินแล้วรู้สึกว่ามันมันเร่าร้อนมันมันรุ่มหลงทำตัวไม่ถูกแล้วก็รู้สึกว่าพี่อยากจะ อยากจะกอดน้องหอมน้องจังเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
น้องน่ารักมากน้องสวยมากขอกอดทีไม่ไหวแล้วเฮ้ย
ฉันใส่ยาหายลงมาเลย
น้องใส่ยาลงปะเนี่ยโอ้ย
นี่คือรายการพนมรุ้งจานล้านวิว เมนูเรื่องไหนเด็ด เรื่องไหนดัง เรื่องไหนปัง เราจะเอามาทำให้คุณดู
สวัสดีครับและนี่ก็คือพนมรุ้งจานล้านวิว
สวัสดีค่ะ พนมรุ้งจานล้านวิ วดิฉันนักชิมแอนนี่ค่ะ
และผมนักชิมเอ็ดดี้เฮงครับผม
โอ้โหเมื่อกี้แบบเล่นเหมือนเหมือนอ้าวยังไม่หายหรอ
เอา
ถ้าไม่หายนี่เอาไม้ตีหลังแอนเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ย
และละครสั้นที่เราเล่นไปเมื่อกี้นี้
ครับผม
ก็เป็นฉากฉากหนึ่งของละคร
ครับ
in Thailand ที่ดูง่ายๆสบายๆแต่ว่าใครที่ดูเรื่องนี้ต้องตั้งใจดูนิดนึงนะ
อือหือ ทำไมอ่ะ
มันเป็นภาษาถิ่นเป็นภาษาอีสานทั้งเรื่องเลย
อ่าแต่ว่าถ้าเกิดฟังดีๆแล้วอ่ะไม่ยาก
ใช่แล้วค่ะนั่นก็คือเรื่อง
ครับ รักสิบล้อรอสิบโมงแม่คิ้วโก่งขวัญใจสิบล้อ
เรื่องย่อของเขานั่นก็คือว่ายังไงคะ
เรื่องย่อก็คือนางเอกคนนี้เขาฝันอยากจะเป็นดีไซเนอร์แต่ว่าต้องกลับมาดูแลกิจการที่บ้านซึ่งเป็นกิจการรถบรรทุกของคุณพ่อแท้ๆแต่ว่าไม่ชอบไอ้ผู้หญิงสาวสวยมาดูแลกิจการรถบรรทุกสิบล้อ
อ่า อ๋อ เออ เออ
ไม่เอาอยากจะขายกิจการทิ้ง
อืม
แต่ว่าถูกพระเอกนะครับซึ่งเป็นลูกบุญธรรมของคุณพ่อเนี่ยขัดขวางว่าอย่าขายจึงต้องดูแลต่อไปนะครับก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นวุ่นวายมากมาย
อ๋อ ใครอยากรู้ก็ไปตามดูกัน
และแน่นอนครับในเรื่องนี้ก็ต้องมีอาหารเกิดขึ้น
แน่นอน
นะในฉากที่เรากำลังเล่นไปเมื่อสักครู่
อ่านั่นก็คือรถบรรทุกต้ม
อ่า
เอาเป็นว่าอยากรู้แล้วว่ามันจะเป็นเมนูอะไร
อยากใช่อยากรู้ว่าเมนูอะไรที่จะเกิดขึ้นในวันนี้นะต้องเชิญเชฟมาดีกว่า
เออ โอเคค่ะขอเชิญเชฟปังปอนค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กว่าจะได้เข้าเนาะเถียงกันอยู่ว่าเมนูอะไร
สวัสดีครับ กว่าจะได้เข้านะฮะ
อืม
และ เชฟคะวันนี้เมนูที่จะทำจากเรื่องนี้เนี่ยเป็นเมนูอะไรคะ
เมนูที่จะทำวันนี้นะครับก็คือเมนูรถบรรทุกต้มครับผม
เย้
เย้
อย่างที่บอกไป
เอาบอกไปแล้วใช่ไหม
เล่นไปแล้ว
เมนูของเราวันนี้คือแจ่วฮ้อนหรือว่าทางภาคกลางเรียกว่าจิ้มจุ่มนั่นเอง
แจ่วฮ้อน อื
อ่
นะ
ม
าฉากที่เราเล่นไปเมื่อต้นคลิปนั้นนะคะ ก็คือเป็นฉากที่ทีมงานของนางเอกกำลังกินแจ่วฮ้อนกันอยู่นั่นเอง
อืม
แต่ว่าเสี่ยเนี่ยเสี่ยตัวร้ายใช่ไหมกำลังวางแผนว่าจะทำยังไงให้ธุรกิจของนางเอกเนี่ยมันพัง ก็เลยคิดว่าให้วางยาลงไปในแจ่วฮ้อน แล้วก็ให้พนักงานของนางเอกกิน แล้วก็จะได้ท้องเสียไปทำงานกันไม่ได้
อ๋อ
เดี๋ยวไปเริ่มทำกันเลยค่ะเชฟ มีอะไรบ้าง
เริ่มทำเลยดีกว่าครับ
ท่านแน่นี่เตรียมไว้หมดแล้วครับผม
ขั้นตอนง่ายๆเลยครับหมักเนื้อทำน้ำจิ้ม พี่เอ็ดดี้หลับตาทำก็ทำได้แต่จะหก
จริงเหรอครับผม เริ่มจากอะไรครับเชฟ
เดี๋ยวเราจะหั่นพวกเครื่องต้มยำนะครับ อันนี้ข่านะครับผม
แล้ว เขาบอกว่าขาดได้อย่างไม่ได้
มันข่า
มันฆ่าได้
ใส่รวมกันไปเลย
อืม อันนี้ก็คือใบมะกรูด
อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปต้มในหม้อดินกับตัวน้ำสต๊อกของเรา
ครับผม
ง่ายๆแค่นี้เลยต่อมานะครับเราจะมาหั่นในส่วนของมะนาวแล้วเดี๋ยวเราจะทำการปอกเปลือกหอมแดง
อ๋อ
ครับผม
และซอยเราจะทำน้ำจิ้ม
ครับผม
โอเคครับ เชฟคะมันแสบตามากเลยเมื่อกี้ มีวิธีแก้ไหมคะ เวลาพวกหั่นหอมหั่นแบบให้มันไม่แสบตา
คือตอนแรกๆอ่ะเอาไปแช่ช่องฟรีซสักแป๊บหนึ่งครับแต่ไม่ถึงกับต้องแบบแข็งโป๊กนะคือแช่ให้มันเย็นเปลือกข้างนอกมันอ่ะไม่มีสารหอมระเหย
อ่ะ ให้มันเย็นเหรอ อือฮึ
ที่มันจะลอยออกมา
ก็ลองไปใช้ดู
ลองไปใช้ดู
ลองไปใช้ดูอีกอย่างหนึ่งก็คือหลับตาเวลาหั่น
หลายคนก็ ครับผม <laughs> เอาที่สบายใจ
ได้ไหม ได้ ต่อไปทำอะไรคะ
หั่นผักก่อนเลยดีกว่า
ยิ่งผักจะใช้ผักอื่นก็ไม่ก็ไม่ผิดเนาะอยากกินแล้วก็ใส่ลงไป
ใช่ อย่างผักเนี่ยครับถ้าเห็นตามร้านเขาจะให้มาเป็นใบอย่างนี้เลยแล้วก็ต้องมาเด็ดเองแต่เพื่อความสะดวกรวดเร็วเราก็
ใช่
แค่หั่นเป็นท่อนให้เขา
นี่เรียกว่าผักชีฝรั่ง
ใช่ครับผม
ภาษาอังกฤษคืออะไร
ผักชีฝรั่ง เนี่ยแค่นี้เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วสำหรับการเตรียมผัก
ครับผม
ง่ายๆเลยแล้วเดี๋ยวเราก็จะต้องเอาตัววุ้นเส้นนะครับไปแช่ในน้ำ
เรียบร้อยค่ะ
ว้าวสุดยอดมากครับผม
อืมน้องวุ้นเส้น
น้ำวุ้นเส้น
ในส่วนต่อไปเราก็จะมาเตรียมตัวเนื้อสัตว์ของเรา
ครับผม นี่ก็ถือได้ว่าเป็นเมนูสุขภาพนะเพราะว่าไม่มีกระทะไม่ไม่มีน้ำมันไม่มีแป้งเลย
สุขภาพครับ ใช่ครับ
นะมีผักแล้วก็เนื้อสัตว์เชฟครับอันนี้เป็นเป็นเนื้ออะไรแล้วก็หั่นแนวไหนครับผม
เนื้อที่ใช้อันนี้นะครับที่กำลังหั่นอยู่เป็นเนื้อโคขุนครับเราก็หั่นให้ชิ้นมันบางๆหน่อย เรียบร้อยฮะ
โอเคประมาณนี้ได้อยู่ค่ะ
ได้ละ
ครับผม
เราจะหมักแค่ใส่ไข่ลงไปใช้ทั้งฟองเลยครับตอนนี้เราครับ
เชฟครับอันนี้เป็นไข่เบอร์อะไรครับผม
เบอร์กามอตฮะ
ว้าว
อันนี้ก็หมักเหมือนกัน
นี่ก็มา
ใช่ครับผม
อันนี้ใช้ฟองเดียวเหรอคะ
โอเค ฟองเดียวก็พอแล้วครับผมเปลือง โอเคเราจะมาขยำไข่กันแล้วนะครับผม
เฮ้ยเกิน
ค่ะลองเจ็บค่ะลองเจ็บ
สะดุ้งไหมอ่ะ เราแค่หมักไข่ขาวมันจะทำให้เนื้อนุ่มขึ้น
แค่ไข่อย่างเดียวเลย
ใช่มันจะทำให้เนื้อมันมีความชุ่มฉ่ำอยู่และมีความนุ่มเวลากินมาเรามาเริ่มทำน้ำจิ้มกันเลยดีกว่า
อืม อืม
ครับ
ใส่น้ำตาลปี๊บนะครับผมหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวลงไปเลย
ถ้าน้ำตาลทรายได้ไหมคะ
ก็ได้ครับแต่ว่ากลิ่นความเป็นเอกลักษณ์ของน้ำตาลปี๊บจะหอมกว่าต่อมานะฮะเราจะใส่ตัวพริกป่นนะครับ
ค่ะ
เอาแบบจัดจ้านเลยนะวันนี้ เราจะใส่น้ำปลานะครับ เราคนให้ตัว น้ำตาลมะพร้าวของเราหรือน้ำตาลปี๊บนะครับละลาย คนแค่พอแตกตัวนะครับเดี๋ยวเราจะใส่มะนาว
อ่า
จากนั้นนะครับเติมน้ำปลาร้านะครับ
ว้าว
น้ำปลาร้าเราใช้ไม่เยอะครับเพราะว่าเราใส่น้ำปลาไปแล้วให้มีความนัวเฉย คนนะฮะให้ตัวน้ำตาลปี๊บละลาย ข้าวคั่วนะครับเราจะใส่เป็นอย่างสุดท้ายเพราะว่ามันจะพอง
มันใส่ลงไปปุ๊บมันจะอืดใช่ไหม
มันจะอืดใช่แล้วเวลาใช่เราจะใส่ก่อนกินเท่านั้นเอง
มันจะดูดน้ำ
ครับผม
อ๋อ
แต่ตัวผักนี่เราสามารถใส่ลงไปได้เลยนี่ที่เมื่อกี้เราซอยเตรียมไว้ ใส่หอมแดงหลังจากหอมแดงนะครับเราก็จะใส่ผักชีใบเลื่อย
ใส่หอมแดงแล้ว
อืมกลิ่นมาแล้ว
โอเคน้ำจิ้มเราถือว่าเสร็จไปแล้ว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่ใส่ตัวข้าวคั่ว
ค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะมาจุดเตากันแล้วฮะ
ว้าว ค่ะเตรียมเตานะคะใส่ถ่านลงไป
เรามีตัวช่วยพิเศษครับผม ก็
มาแล้ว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 
ข้อควรระวังนะครับเด็กๆไม่ควรทำกันเองที่บ้าน โอเคขั้นตอนต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะเตรียมน้ำซุปใส่ไว้ในหม้อเลย
ครับ
ใส่น้ำสต๊อกนะครับลงในหม้อ หลังจากนั้นนะครับเราจะใส่นี่
ข่าใบมะกรูดตะไคร้ลงไปเป็นเครื่องต้มยำ
ตะไคร้
เอาละค่ะเรียบร้อยหมดแล้วเราวางไว้ก่อนเดี๋ยวเราให้คะแนนหน้าตากันก่อนพี่ดี
ขอดูก่อนขอดูก่อนขอดูก่อน
อ
อุ้ยืปล่อยไว้เลยปล่อยไว้เลยปล่อยไว้เลยอื
ม อืม
มมาเดี๋ยว
ทุกอย่างเลยไม่หอมอ่ะหอมหอม
พร้อมยังพร้อมยังอยากกินจะแย่แล้วอยากให้คะแนนแล้ว
พร้อม งั้นเรามาให้คะแนนหน้าตาเลยดีกว่าเราจะได้รีบ
ได้ค่ะ
ครับผม
กินเลยโอเคครับผมสำหรับคะแนนหน้าตานะครับเท่าไหร่ครับหนึ่งสองสาม
ครับครับครับ
ยังใจเย็นค่ะใจเย็น
เชฟที่ไปใช่ไหม
สำหรับคะแนนหน้าตาเมนูแจ่วฮ้อนนะครับผมจะได้เท่าไหร่นะครับมาดูกันเลย
แทนแทนแทน
นี่ครับผม
โอ้โหอะไรอะได้เก้าเหรอ
เอาความเหมือนไงคะเชฟ
ทำไมอะ
คือ ไม่กล้าพูดเลยเพราะว่าภาพที่ได้มาคือแบบกำลังยกกินกันเลยอะ
อ๋อ
หรือเราต้องต้องถือยกกินเหมือนในรูปหรอไม่ได้แต่ต้องบอกเลยว่าอันเนี้ยน่ากินกว่าเยอะ
ใช่ เฮ้ย ขอบคุณมากครับผม
น่ากินกว่าเยอะค่ะน่ากินกว่าเยอะ
การวางอย่างสวยงาม
สวยงาม
สวยงาม
นะครับผมแล้วก็เห็นไหมเนื้อนี่ก็น่ากินแล้วก็ดูนะครับดูน้ำซุปหืมแบบว่าสมุนพงสมุนไพรนะ
อ่
ครับผม
มีข่าเมื่อกี้ใบมะกรูดลงไปเครื่องต้มยำใช่ไหม
า ทำไมพี่เอ็ดดี้
ใช่
นะครับดูน่ากิน
ถึงหักหนึ่งคะแนน
จริงๆแล้วอ่ะทุกอย่างมันโอเคหมดมันมันใกล้เคียงมากมันประมาณเกือบสิบเลยมัน
ใช่
เก้าจุดเก้า พี่ขอปัดเลย
เอาอีกแล้ว
ปัดลง
ปัดอีกแล้ว
ปัดปัดลงปัดลง
เก้าจุดเก้าต้องปัดขึ้นสิฮะ
ปัดลงปัดลง
โอเคให้คะแนนหน้าตาเสร็จเรียบร้อยแล้วถึงเวลาแล้ว
ถึงเวลา ชิมฮะ
ครับผมมาเริ่มกันเลยดีกว่าย่าจ๋า
แต่ ก่อนจะชิมอ่ะเราขาดอะไรไปหรือเปล่า
ใช่
อะไรครับ
มาเราเตรียมมาแล้วค่ะนั่นก็คือข้าวของเรานี่เอง นี่มาแล้วค่ะอุ้ยน่ารับประทานมากเลยนะคะนี่นะคะก็คือข้าวพนมรุ้งข้าวหอมคัดพิเศษนั่นเองนะคะ
อื ม ครับผม
ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นข้าวที่มีส่วนผสมลงตัว
ครับผม
ของข้าวหอมมะลิและก็ข้าวขาวชั้นดีนั่นเองใน
อืม
อืม
อัตราส่วน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ครับผม
ข้าวหอมมะลินี้นะคะมีคุณสมบัติก็คือหอมนุ่มเหนียวค่ะ
นี่ส่วนข้าวขาวนะครับก็จะรั่วแล้วก็หุงขึ้นหม้อด้วยครับผม
สุดยอดไปเลย
เมื่อนำมาผสมกับเทคโนโลยีการผสมที่ทันสมัยของพนมรุ้งนะครับทำให้ได้ข้าวหอมนุ่มพอเหมาะน่ารับประทานเป็นอย่างยิ่งครับ
ค่ะ
สุดยอดฮะ
อืม
กินกับเมนูจิ้มจุ่มเนี่ยเข้ากันมากเพราะว่าข้าวยังมีความร่วน
อืม
เวลาเราตักข้าวเอาน้ำซุปราดข้าวเข้าไปเนาะ แล้วเวลากินเข้าไปข้าวยังเป็นเม็ดอยู่
ครับผม
นั่นเอง เริ่มกันเลยดีกว่า นี่นะครับ ผักชีฝรั่งที่เมื่อกี้เราทำการหั่นไปตอนแรก ใส่ลงไปเลย
ใส่เยอะแค่ไหนอะคะ
ก็ถ้าเอาตามที่เราชอบเลย ชอบมากก็ใส่มาก เฮ้ย ลวกเนื้อทำไมขึ้นมาเป็นเบคอนอ่ะ <laughs> อันนี้เนื้อติดมันนี่เนื้อติดฟันนะฮะตอนนี้ เอา เอา คือกินจนไฟจะมอดกันแล้วนะฮะ สำหรับคะแนนรสชาติความอร่อยของเมนูแจ่วฮ้อนนะครับผมจะได้เท่าไหร่กัน
พร้อมยังพร้อมยัง
<laughs> พร้อมหรือยังคะเนี่ย
พร้อมยัง
พร้อมสักทีนะครับ
มา
แล้วสำหรับคะแนนวันนี้นะครับ จะได้เท่าไหร่นะครับ มาเลย
แทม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 
ปั๊ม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 
โอ้ สุดยอดขนาดนั้นเลยฮะ
คือมีแค่นี้ให้แค่นี้เลย
เออ คือน้ำซุปนะคะมันจะมีความแบบหอมของเครื่องนุ่มละมุนของรสชาติที่เป็นน้ำสต๊อก
ครับเป็นน้ำซุปแบบซดแล้วมีกลิ่นของแบบสมุนไพรอะไรเงี้ยกลิ่นโหระพาแล้วก็แบบมะกรูดข่าลงไปแล้วเฮ้ยคือมันอร่อยมาก
ครับผม ถูกต้อง ครับ
แถมกินกับข้าวเนี่ยครับ
โอ้
โหยิ่งอร่อยมาก
ใช่ใช่ใช
สุดย่อดใช่ไหมฮะ อย่างที่บอกคือข้าวมันมีความร่วนยังเป็นเม็ดอยู่
จริงๆจริงๆ ครับ คือมันเป็นส่วนเติมเต็มเลยใช่
แล้วกินด้วยกันใช่
ดีจริงๆค่ะเมนูนี้สามารถทำตามได้เลยแล้วก็ไม่ยากด้วย
ครับผม
ง่ายมากจัดเตรียมแป๊บเดียว
นะคะ อืมวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณเชฟมากเลยที่มาทำให้นะคะขอบคุณเชฟปังปอน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่
ับ
ยินดีครับ
ะ
และนี่ครับพนมรุ้งฮะขอเป็นสื่อกลางระหว่างเชฟมืออาชีพ กับคุณพ่อบ้าน คุณแม่บ้านแล้วก็ผู้ที่รักการทำอาหารทุกท่านครับ ให้ทำอาหารได้อย่างเชฟมืออาชีพที่บ้านเพียงแค่ดูรายการของเราครับ
ค่ะ ดังสโลแกนที่ว่า พนมรุ้งเชฟยังชัวร์ทุกครัวมั่นใจ
พนมรุ้งเชฟยังชัวร์ทุกครัวมั่นใจ
โอ้โห อร่อยมาก เดี๋ยวเราต้องขอตัวไปแซ่บนัวต่อก่อนเด้
อืมครับผม
อ
ได้เลยครับผม
แต่ฝากไว้นิดนึงถ้าดูแล้วอย่าลืมกดไลค์
ครับผม
กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะ
อืม
กดไลค์เพจให้ด้วยนะคะ
แล้วก็อยากให้แบบว่าพูดคุยกับเราครับคอมเมนต์มาหรือว่าใครที่ดูซีรีส์ละครหนังเนี่ยก็
เรื่องอะไร
อืม
inbox มาบอกว่าชอบเรื่องนี้มากแล้วก็มีฉากทำอาหารเนี่ยอยากให้เชฟเนี่ยทำให้ดูหน่อยอยากกินเมนูนี้
อ่า ค่ะ
ช่วยแกะสูตรหน่อยอ่าบอกเรามาครับ
ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราต้องลาไปก่อนเทปหน้าจะเป็นอะไรติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับผม รับรอง อร่อยแน่นอนจ้าสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ครับ
ับ
ะ บ๊าย
หืมเหงื่อแตกเลยเนี่ย
มาเรา
โอ้โหแบบ
จิ้มจุ่มกันต่อดีกว่า
ใครปิดแอร์ใครปิดแอร์
ข้าวพนมรุ้ง เชฟยังชัวร์ทุกครัวมั่นใจ